หนักใจอยู่เลยว่าจะรอดไหมอยู่ดีแม่ก็โยนอะไรไม่รู้มาให้ทำนะครับ What's your name?
Yeah, my name is Raj. I'm from Nepal.
<laughs>
Hey,
So
what's going on?
yeah.
Is this for YouTube?
Good, yeah.
YouTube?
Yeah.
What's your channel?
ตัว ปั๊มน้ำมันทุกคนปั๊มน้ำมันฝรั่ง นี่ป้าย แล้วผมเห็นคนมานอนตรงนี้ด้วยนะเนี่ยแบบคุมคุมผ้าห่มแบบนอนตรงเนี้ยไม่รู้นอนได้ไงทุกคนดูผนังมันเลื่อนได้ด้วยเป็นคลื่นคลื่นนะเห็นไหมคุณแม่แม่เห็นเปล่าเป็นเหมือนคลื่นน้ำอ่ะมันไม่ได้เป็นเงานะครับคือมันขยับได้จริงๆในแผ่นนั้นนะเฮ้ยเขียวแล้วเขียวแล้วเขียวแล้วเอ้ยคุณตำรวจตึกเลขที่หนึ่งเก้าหนึ่งทุกคน <laughs> ทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่ในเมืองกันแล้วนะแบบใจกลางเมืองเลยทุกคน ก็เดี๋ยวผมก็ต้องไปทำภารกิจให้แม่นะครับผมยังคิดไม่ออกเลยยังหนักใจอยู่เลยว่าจะรอดไหมอยู่ดีแม่ก็โยนอะไรไม่รู้มาให้ทำนะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมต้องแยกกับแม่แล้วนะครับบ๊ายบายตั้งใจเรียนบ๊ายบาย อ่าทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมต้องไปทำเอาเงินเข้าแบงค์ให้แม่หนึ่ง เติมบัตรรถบัสให้แม่เพราะแม่บัตรหมดวันนั้นก็ขึ้นไปรถบัสแล้วก็ต้อง ต่อต่อต่อรถบัสเขาจะไม่ออกนะครับถ้าคุณยังไม่ได้จ่ายตังค์วันนั้นก็ต้องควักตังค์เหรียญเกือบไม่พอและอีกอย่างหนึ่งภารกิจของผมวันนี้ที่ผมต้องไปทำซื้อพิซซ่าไงพิซซ่าออสเตรเลียนนะตอนแรกแม่บอกจะพาไป กลายเป็นว่าผมต้องไปซื้อเองอีกละเดี๋ยวต้อง search ในเน็ตเอาไม่ยากไม่ยาก เดี๋ยวตอนนี้ไปฝากเงินก่อนครับ แล้วก็เข้าถนนไปถนนเส้นหลักเออแล้วมีอีกอย่างนึงผมอยากกินชามุกนะทุกคนวันนั้นไปกินในกงชาแล้วอยากกินวันนี้ต้องได้กินอีก <laughs> ไม่ได้เราได้ทำภารกิจเยอะแยะเราต้องต้องมีรางวัลให้ตัวเองนะครับ อยากกินอะไรต้องได้กิน ไปไปกันตอนนี้ผมก็กำลังจะเข้าสู่ถนนหลักไม่ใช่ถนนหลักก็คือเส้นช้อปปิ้งเส้นแบบห้างจะเชื่อมต่อกัน คนจะเยอะมาก คือถนนเส้นนี้ผมก็ไม่กลัวแล้วนะเพราะว่าเดินบ่อยนะทุกคนก็เห็นว่าวันนั้นผมก็มาช้อปปิ้งกับแม่ใช่ไหมที่ไปดูช็อปไนกี้อะไรพวกเนี้ย เออตอนดึกๆก็มานะตอนดึกๆแถวนี้จะไม่มีคนเลยนะครับ ตอนดึกๆไม่มีคนสักคนเลยตอนนี้คือคนเยอะมากดู คนแบบเลิกงานอะไรพวกนี้มาเดินซื้อของกลับบ้านกันก็ตอนนี้เดี๋ยวก็ไปฝากเงินก่อนนะครับ ที่ธนาคารของแม่ก็เดี๋ยวหาธนาคารก่อนนะครับเอาธนาคารก่อนแล้วก็ ไปเติมเงินรถบัสไม่รู้เขาจะปิดหรือยังไงที่รถบัสอ่ะ แม่บอกอาจจะปิดแบบเวลาทำงานสี่ห้าโมงเนี่ยอาจจะปิดแล้วเดี๋ยวก็ไปลุ้นกัน ดูพี่คนนี้เขาแสดงโชว์ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ให้คนมาแสดงต่างๆนะครับ เดินอีกสักพักครับประมาณร้อยสองร้อยเมตร นี่เราก็มาเจอ เขาเรียกว่าอะไรแลนด์มาร์คสำคัญของอดิเลดผมเรียกมันว่าไข่เงินนะครับไข่คู่เออนั่นไงผมเห็นร้านกีกี้ละ ร้านกีกี้มันจะอยู่ใกล้ธนาคารผมจำได้ถึงร้านกีกี้แล้วทุกคนกีกี้ do you love me เล่นตลอดมาร้านนี้ทีไรก็เล่นมุกนี้ตลอดนะถึงแล้วธนาคารทุกคนภารกิจแรกเราจะไปฝากเงินนะครับก็ขออนุญาตฝากเงินแป๊บหนึ่งก่อนนะครับเสร็จแล้วนะทุกคนฝากเงินจากธนาคารต่อไปก็ ไปหาที่ เติมเงินเข้าบัตรเอ รถบัสนะครับไม่รู้จะถึงอันไหนก่อนถ้าผ่านร้านชามุกก่อนผมจะซื้อชานะอยากกินผมว่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปเติมเงินเข้าบัตรรถบัสก่อนนะครับกลัวมันปิดก่อนนะครับตอนแรกว่าจะซื้อแวะซื้อชามุกไปเติมตังเข้าบัตรก่อนดีกว่าไปเดินกลับทางเดิมครับผ่านลูกกลมๆนี่แหละกองชาทุกคนผมจะกินร้านนี้แหละเดี๋ยวเราค่อยกลับมานะไปทำภารกิจกันก่อนไปนะกองชาเดี๋ยวเรากลับมา ได้เพื่อนนะทุกคน <laughs> พอดีสาขานี้มันปิดมันต้องไปสาขา อื่น
I think it's here, yeah?
ได้เพื่อนเฉยไปด้วยกัน What's your name?
Yeah, my brother. What's your name?
Joe.
So, what's name? From where are you from?
Oh, Thailand. And you?
Uh, I'm from Nepal.
Huh?
I'm from I'm from Nepal.
Nepal. Wow. For study?
Yeah, sorry.
อ๋อเขามาเรียนหนังสือนะครับมาจากเนปาลเพื่อนชาวเนปาลเมื่อกี้เราก็อยู่ตรงนู้นนะทุกคนที่เราเดินมา ร้านชาก็อยู่ตรงนี้นะร้านชาอยู่หัวมุมเนี่ยเดี๋ยวค่อยกลับไปซื้อ มันปิดทั้งสองทุ่มเนี่ยตรงนั้นโอ้ทุกคนตรงนี้มีอนุสาวรีย์ด้วยไม่รู้ว่าอนุสาวรีย์อะไรขี่ม้าอยู่ตรงนั้นอะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าไกลมาก
I think it's here. I don't.
โอเคโอเค
I'm not sure.
<laughs> I follow you <laughs> I don't know too.
North Station.
อ่า
Station, not there is corner of station means there is station, railway station here.
อ่าอ๋อคือเขาก็ไม่ชัวร์นะครับว่าอยู่ที่ไหนผมก็ตามเขามาผมยิ่งไม่รู้เขาไปใหญ่ อันนี้ก็ที่โปรดแม่ผมเลยตรงเนี้ย Railway Station เนี่ยด้านหน้าเขาบอกไอ้ร้านนั้นนะมันอยู่ตรงนั้นแหละ เนี่ยมันเป็นสถานีแล้วก็ตรงในนั้นเป็นคาสิโนด้วยนะครับ คุ้นเคยกันดีแม่มาบ่อย
Metro center.
กำลังดู map อยู่นะครับ
Station in percent uh, railway station in I think inside the
Go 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 <laughs> น่าจะอยู่ในนี้แหละครับ
we have a corner of.
เนี่ยเรามาดูกันมันจะอยู่ในนี้ไหม เข้ามาด้านในทุกคน สถานีไม่รู้อยู่ตรงไหน นี่ก็เป็นครั้งแรกนะที่ผมเข้ามาในสถานีได้เป็นสถานีใหญ่เลยแหละซื้อ ticket อะไรพวกนี้ เชิญเชิญเชิญตรงไหนอะทุกคน หาสถานีไม่เจอ
Info center is there. Info center is there.
อ๋อเนี่ยเจอแล้วอยู่ตรงนั้นไงนี่เจอแล้วถึงแล้วเข้าไปกันอ่าภารกิจเติมตังเข้าบัตรรถเมล์ของผมนะครับ ถึงแล้วโดยได้เพื่อนชาวเนปาลช่วยไว้เออไม่รู้ชื่ออะไรอ่า fifty dollar
Fifty.
and this ten dollar อืม
Ten on down. There we go.
thank you
Thank you.
เธอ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 ออกมาแล้วทุกคนรอเพื่อนชาวเนปาลอยู่นะครับรอเขารอขอบคุณเขาหน่อยเขาอุตส่าห์พาเรามาที่นี่เนี่ยเขาติดต่อเรื่องนานหน่อยผมรอก่อนเขาอุตส่าห์พาเรามาโอ้มาแล้ว good
Yes, good.
yeah I waiting you for for say thank you man
Okay, thank you very much.
<laughs>
<laughs> But uh, to buy a card, you can buy it from anywhere.
uh-huh
Okay, thank you very much.
yeah thank you. What's your name again?
Bye. Rajan.
Vadam
Ra- Rajan.
Rajan.
Ra- yeah.
Okay bye.
Okay. Bye.
Thank you. Nice to meet you.
Bye. Nice.
Yeah เรียบร้อยเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองไปทางนี้เลยดีกว่าไปแล้วราเดมคนครับแล้วแล้วภารกิจเติมเงินเข้าบัตรรถบัสของผมก็เสร็จสิ้นนะเย้ต่อไปก็เป็นเวลาของเราแล้วแหละธุระเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็ได้เพื่อนด้วยนะราเดม
Rajan.
ก็ต้องขอขอบคุณราเดม
Rajan.
ด้วยนะครับที่พาผมมาที่นี่ไม่งั้นภารกิจผมไม่เสร็จนะวันนี้เออก็อย่าไปซื้อชามุกก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อพิซซ่าจริงๆพิซซ่าอยู่ตรงนี้เองเนี่ยผมอยากซื้อชามุกก่อนเนี่ยจริงๆพิซซ่าอยู่ในซอยเนี่ยเหนื่อยเหมือนกันนะทุกคนแต่ก็ดีนะได้เพื่อนใหม่ <laughs> ไปไหนมาไหนคนเดียวก็ดีอย่างนี้แหละทุกคนเดี๋ยวผมจะโชว์ร้านพิซซ่าที่ผมจะซื้อให้ดูนี่แหละทุกคนพิซซ่าที่เราจะมากินพิซซ่าเฮานะแต่เดี๋ยวมานะเดี๋ยวค่อยมาซื้อพิซซ่าทุกคนไปซื้อชามุกก่อนก็เดี๋ยวเราซื้อเสร็จค่อยไปซื้อพิซซ่าแล้วค่อยไปนั่งกินรอแม่นะครับ
Hey,
So
what's going on? Is this for YouTube?
good yeah
YouTube?
yeah
What's your channel?
อ๋อเจอเพื่อนนี่แล้ว yeah yeah yeah
How you going, mate?
Just
Subscribe, bro.
newbie okay very good
Easy. See you later.
yeah bye bye see you <laughs> ได้เพื่อนนี่ละเดินอยู่ก็ได้เพื่อนเด็กวัยรุ่นนี่ friendly นะครับก็เดี๋ยวรอชาของเราก่อนนะครับเราก็ต้องให้รางวัลตัวเองหน่อยนะทำภารกิจสำเร็จใช่ไหมผมก็เลยสั่งแก้วใหญ่ไปเลยเหมือนเดิม eighty-seven แล้วทุกคนเรา eighty-eight ไม่รู้จะนานหรือเปล่าไหนดูซิเท่าไหร่พิซซ่าพิซซ่าเอาเลยดีทุกคนเอาเบคอนดีกว่าทุกคนน่าอร่อยดีนั่นก็คือขนาดนะที่ถาดเห็นไหมติดผนังอะขนาดผมว่าจะเอาสิบสองพอละผมมากดเรียกเขาหรือเปล่านี่กดปุ่มหรือเปล่าที่ Yeah it's bacon yeah as a large ได้มาแล้วพิซซ่าเบคอนนะผมผมชอบเนื้ออยากกินอะไรที่มันเป็นหมูเยอะๆอืมเด็กอ้วนนะทุกคนก็ดูชามุกรอไปนะครับยาวๆไป ทุกคนกินชามกหมดแก้วแล้วปวดฉี่อะแต่ว่า no toilet ทุกคน เศร้าเลย Yeah okay thank you ได้แล้วทุกคนเรียบร้อยได้พิซซ่าแล้ว เดี๋ยวเราไปลองชิมกันที่อ่าโรงเรียนแม่กันนะครับ เดี๋ยวผมไปรอแม่กันต่อ เออ ทุกคนเมื่อกี้ผมว่าไอ้ภารกิจพิซซ่า เป็นภารกิจสุดท้ายแล้วใช่ไหมแต่ผมว่ายังไม่ใช่ว่ะ อีกภารกิจหนึ่งที่สำคัญก็คือหาโรงเรียนแม่นะครับ ซึ่งผมก็ว่าผมจำได้นะ ผมว่าไม่น่าจะพลาด ตอนนี้ก็พลุงพลังแล้วเนี่ยเออดีนะผมกินชามกหมดก่อน ลืมไปว่าเขาไม่ใส่ถุงให้นะครับ เขาให้มาทั้งกล่องเลยเนี่ย ผมคิดว่าผมมาถูกนะเนี่ยถนนเส้นนี้แหละ นี่ เรามาลุ้นดูกันนะว่าผมจะมาถูกหรือเปล่า ใช่ ตอนผมแยกกับแม่ตรงนู้นน่ะ ด้านหลังนู้นน่ะ เออ ที่ผมแยกกันนี่แหละ ผมว่าเดี๋ยวเราเดินตรงไปตรงนี้เดี๋ยวก็ถึงละเอ้ยเดี๋ยวก่อนผมเห็นซอยนี่เท่แวะก่อน เท่ไหม ซอยโคตรเท่เลย น่ากลัวนิดนึง เอ้ แวะแวะโอเค เดินไปเรื่อยๆนะครับ อีกสามสี่ช่วงตึกอะหนักมากเลยตอนนี้ถือมือเดียว เดี๋ยวขอถือพิซซ่ากันนะ ตรงนี้มันมืดด้วยยังไงก็ถ่ายก็ไม่เห็นโอเคไปเนี่ยผมว่าชัวร์แล้วทุกคนเนี่ยตรงเนี้ยตรงที่ก่อสร้างเนี่ยตึกก่อสร้างเนี่ย นี่ไอ้ตรงรูนี่ไอ้ตรงนิวยอร์ก นี่มาถูกทางแล้วทุกคน เดี๋ยวจะได้กินพิซซ่าสักที ได้ดูว่าอร่อยไหมเหมือนที่แม่ผมบอกไหมถึงแล้ว เย้เดี๋ยวไปหาที่นั่งกินกันก่อนทุกคนเราถึงโรงเรียนแม่แล้วนะ ที่นี่เงียบมากไม่กล้าพูดเสียงดังเลยก็มาลองกินกันนะครับ ผมสั่งไอ้เบคอนไป ก็เป็น meat พวก meat lover นะ มันดูคุ้มอ่ะ มันได้เนื้อใช่ไหม มันลองกินสักชิ้นแล้วกันนี่ทุกคนอืมอร่อยดีนะครับทุกคน แต่ว่าเจ้าอื่นไม่รู้เป็นยังไงนะ อันนี้ก็เจ้าแรกที่ผมลองที่ออสเตรเลียนะ อืมกินไปสองคำน่าก็อร่อย มันก็เค็มๆอ่ะ น่าจะเค็มชีสเบคอนอะไรพวกนี้หรือเปล่า ถ้าเป็นซอสมะเขือเทศมันน่าจะถูกปากคนไทยมากกว่า ดูเหมือนเขาไม่ให้มานะครับ มันไม่มีซอสมะเขือเทศอ่ะ เออ ไม่รู้อาจจะวางอยู่แถวนั้นก็ได้แล้วผมไม่รู้ ถ้าขอเขาอาจจะให้ก็ได้ เออ ถ้าใส่ซอสมะเขือเทศนี่เด็ดเลย แล้วก็จะมีผงพริกเหมือนแบบพิซซ่าบ้านเราที่แบรนด์ทั่วไปที่บ้านเรานะก็อร่อย ก็ทุกคนครับวันนี้ก็ภารกิจของผมที่ได้รับมอบหมายมาจากแม่ก็เสร็จหมดแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็น อ่า ฝากเงินเติมเงินเข้าบัตรรถบัสแล้วก็ซื้อชามุกเอาอันนี้ไม่เกี่ยวละอันนี้คือผมภารกิจของผมอะไรจริงๆของแม่มีสองอย่างแล้วก็มีภารกิจชามุกแล้วก็พิซซ่านะจริงๆชามุกนี่ไม่ได้ตั้งใจจะกินด้วยนะอยากกินเหนื่อยแล้วอยากกินเอออยากกินของหวานๆก็เสร็จไปตั้งห้าอย่างนะครับรวมอันนี้ด้วยนะรวมที่เดินมาที่โรงเรียนนี้ด้วยนะก็ผมเริ่มจะรู้แล้วแหละว่าซอยไหนเป็นซอยไหนแค่เขตนี้นะยังไม่ยังไม่เก่งขนาดนั้นก็ถ้าวันหลังผมมาแถวเนี้ยผมก็คงรู้แล้วแหละว่าเดินอะไรยังไงนะอืมก็เดี๋ยวก็ผมก็คงนั่งตัดคลิปตรงนี้แหละนะครับมันมีโต๊ะมีอะไรด้วยที่บ้านไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่คนอยู่กันเยอะนะครับตรงนี้มันมีโต๊ะอะไรผมนั่งตัดคลิปก็ยังไงถ้าทุกคนดูมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูกันจนจบนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะก็กด subscribe ด้วยนะครับอย่าให้อายคนต่างชาตินะเมื่อกี้เด็กฝรั่งสองคนนี้กด subscribe แล้วนะ
Just subscribe.
เป็นคนไทยต้องกดเหมือนกันนะ <laughs> ใครกดแล้วก็ชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับถ้าชอบคลิปของผมแล้วก็ใครอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับอยากให้ผมทำอะไรหรืออยากให้ผมปรับปรุงอะไรตรงไหนนะครับด้านล่างเลยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนชาวเนปาลของเราด้วยนะจำชื่อไม่ได้ละเคบับเคบับอะไรสักอย่างเนี่ยขอโทษด้วยนะกันนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับถ้าดูอยู่นะนะ thank you นะนะชาวเนปาลนะนะขอบคุณมากที่ช่วยเด็กไทยนะ <laughs> ก็เราก็ได้เพื่อนหลายคนเลยนะวันนี้ก็มีคน subscribe เพิ่มด้วยถ้าเด็กฝรั่งสองคนอย่าให้อายนะบอกเลยอย่าให้อายเด็กฝรั่งขนาดคนออสเตรเลียยังกด subscribe ผมนะเป็นคนไทยก็ต้องกดด้วยนะครับ <laughs> ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมกด subscribe นะโอเคบายต้องขออภัยคนที่ดูตอนดึกด้วยนะครับขอโทษจริงๆจริงๆผมว่ามาที่นี่ผมจะกินคุมอาหารนะคือกินแต่อกไก่อ่ะอืมสงสัยยังไม่ได้คุมละ <laughs> ไม่น่ารอด